พระรูปเหมือนบูชาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ขนาดหน้าตักสองนิ้วครึ่ง เนื้อทอง พิมพ์แต่งก้นอุดตัน แบบฐานกลมและแบบฐานเหลี่ยม ต่อโคสาลา และหรือเลขหนึ่งห้า คณะศิษย์ของท่านจัดสร้าง และหลวงปู่ทิมปลุกเสก เพื่อมอบตอบแทนให้แก่ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ ซึ่งมีพิธีวางศิลาฤกษ์ต้นปีหนึ่งห้า และช่วงปลายปีมีพิธียกช่อฟ้าจนถึงปีหนึ่งเจ็ด มีพิธีพระราชทาน วิสุงคามเสมา ช่วงระหว่างนี้มีการจัดสร้างพระเครื่องพระบูชา ตลอดจนเครื่องรางของขลังเป็นจำนวนมาก และต่อมาวัตถุมงคลที่หลวงปู่ปลุกเสกไว้ เป็นพระที่นิยมในวงการพระเครื่อง เนื่องจากทราบถึงพุทธคุณปาฏิหาริย์ที่ผู้ได้ครอบครองแล้วชีวิตเป็นไปในทางที่ดีขึ้น